เหมายกเซตกับกรอบทองคำแท้ 90% 8 องค์รวดหนึ่งลูกค้า VVIP ของซอที่ส่งมาเลี่ยมแบบประจำค่ะล็อตนี้ไปดูว่ามีอะไรกันบ้างเหรียญทองคำหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลี่ยมในธีมแบบยกซุ้มเกลียวคู่ขอบทองแบบซาติน องค์ที่สองหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อทองคำเลี่ยมธีมเดียวกันยกซุ้มฝั่งเพชรแตะลายแบบลึกและชัดเกลียวคู่ด้านข้างแบบเพิ่มมิติอารามขึ้นคอในทรงเสมาแบบเนื้อทองคำดูหัวสิงนั่นสิฐานกว้างแกะลายลึกและชัดให้อารมณ์เข้มขลังในสไตล์แบบเนื้อทองคำเต็มๆอีกหนึ่งคู่ดูโอองค์พญาครุฑคุณเจ้าแห่งทรัพย์สินเนื้อทองคำเลี่ยมสไตล์แบบฝังเพชรจั่วหัว3เม็ดแบบตัดใบซุ้มเกลียวกระหนกและองค์พญาครุฑเนื้อทองคำลงยาเลี่ยมในสไตล์แบบสามหูห่วงหนาหูแน่นเน้นๆที่หัวตาหูเขี้ยวโตขอบทองแบบเนื้อซาตินสลับแกะลายเกลียวคู่แกะลายลึกชัดเลี่ยมในธีมและเซตเดียวกันเลยค่ะอีกองค์พญาครุฑทองคำในสไตล์ทองคำล้วนเนื้อซาตินนี้ขอคอนเซปต์แบบเบาๆซาตินสลับแกะลายซุ้มสิงเช่นเดียวกันค่ะจัดว่าสุดมากทั้งเนื้อพระทั้งเหรียญพระลายแบบเนื้อทองคำที่เลี่ยมในคอลเลกชันเดียวกันกับกรอบทอง 90% เต็มมาพร้อมใบเซอร์ของจริง